สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ หมอปลายเคยเตือนแล้ว ภัยพิบัติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุเดือนชัดเจน ย้อนกลับไปเมื่อ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที ทีมข่าวไทยนิวส์ออนไลน์ได้มีการสัมภาษณ์พิเศษแบบเจาะลึกกับหมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ถึงญาณหยั่งรู้และคำทำนายที่มักจะสร้างความสนใจอยู่เสมอ จากรายการสืบเสาะเจาะข่าว YouTube ไทยนิวส์ มีการพูดคุยอย่างเป็นกันเองและละเอียดในวันนั้น หนึ่งในประเด็นที่ถูกถาม ถูกหยิบยกขึ้นมาคือเรื่องราวของภัยพิบัติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนยังคงเฝ้าระวังและติดตามอย่างใกล้ชิด ทีมข่าวจะขอย้อนกลับไปฟังบทสัมภาษณ์ครั้งนั้นอีกครั้ง เพื่อทบทวนคำถาม คำทำนายที่หมอปลายได้เคยกล่าวไว้ถึงสถานการณ์ความไม่สงบภัยธรรมชาติ หรือเหตุการณ์ใดๆ ที่ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในปีนี้ โดยจะนำเสนอรายละเอียดที่หมอปลายได้เปิดเผยไว้อย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้ทุกท่านได้ร่วมกันพิจารณาและเตรียมพร้อม รับมือกับทุกความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปสัมภาษณ์หมอปลาย ได้ให้รายละเอียดถึงเรื่องของภัยพิบัติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อนักข่าวถามว่า ปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นของโลกแตกใช่ไหม ในมุมมองของหมอปลาย มองว่าจริงไหม หมอปลายตอบว่า จริงๆ มันก็เริ่มมาพักใหญ่แล้วนะ มันเริ่มมา สองถึงสาม ปีที่แล้ว เริ่มตั้งแต่มีสึนามิทีที แถวญี่ปุ่น แถวนิวซีแลนด์ ช่วงนั้นคือเตรียมตัวแล้ว ภูเขาไฟระเบิด สามอย่างนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้น่ะ เราจะเห็นเยอะขึ้น พิธีกรก็ถามว่า แล้วประเทศไทยเรามีโอกาสไหม หมอปลายตอบว่า ดูไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าปีใหม่แผ่นดินไหว แลนสไลด์ บ้านถล่ม โครงเสาไม่ดีน่ะ มาจากการเช็คการไหวของพื้นข้างล่าง พวกนี้น่ะ มันเริ่มเกิดแล้ว ก็น่าจะเห็นในช่วงเดือนมีนาคม แล้วยังเตือนในเรื่องของน้ำท่วม ฝนตกหนัก รอการระบายหลายอาทิตย์ คำทำนายเจ้าคุณวรา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแห่งการหลอกลวงครั้งใหญ่ ภัยพิบัติ น้ำไฟ อย่างรุนแรง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยยังวางใจไม่ได้ สำหรับเจ้าคุณวรา เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง คุยผ่านไทยรัฐทอล์กเตือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องระวังคอลเซ็นเตอร์ ระบาดมากขึ้น คนไทยอย่าปล้นไทยกันเอง ชวนลงทุนคอลเซ็นเตอร์ ประเทศชาติจะเดือดร้อน หยุดโลกต้องรู้จักพอ ยาเสพติดจะเข้ามามากที่สุด และความสามัคคีแตกแยก ภัยพิบัติยังมี น้ำยังรุนแรง และไฟยังห้ามไม่ได้ เตือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำยังมาเยอะ ระวังภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติน้ำยังมาเยอะ ปีมะเสง ธาตุทอง อุทกภัยยังไม่หมด น้ำเยอะ เชียงรายเยอะ อย่าสร้างทางขวางน้ำ สะพาน อย่าอยู่ในความประมาท ถนนที่ทรุดยังมีอีกเยอะ ปีพญานาคให้น้ำ แต่พญานาคตาบอดสองตัว ให้เป็นเครื่องเตือนใจ ไม่ควรจะประมาทเป็นทั่วโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องๆสึนามิ ห่วงคนใต้ เรารู้เราควรป้องกันก่อน ยาเสพติด โรคเกี่ยวกับยุง ไข้หวัดชนิดหนึ่ง แต่เป็นไวหายไว อีกอย่างโรคไข้เลือดออก กินปิ้งย่างระวังมะเร็ง ชีวิตเรามีค่านะ ยาปลอม อาหารเสริมผิดกฎหมาย รัฐบาลจะคุ้มครอง ตรวจสอบปราบปรามป้องกัน ระบบทางเดินหายใจ ฝุ่นควัน ภูมิแพ้จะเกิดขึ้นเยอะ วงเล็บถามว่าไฟยังมีไหม มีแน่นอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเผามากกว่านี้ เป็นหนี้สิน วางเพลิง เผาโรงงาน เผาตึกอาคาร ฝากรัฐบาลดูแลทางใต้หน่อย ภัยทางใต้จะมี ต้องมีการเยียวยาทางด้านของจิตใจ ให้ความรู้กับเขา และกัญชาจะกลับมาอีก ที่ปลูกที่ลงทุนกันไว้ รัฐบาลมีเปลี่ยนขั้ว เปลี่ยนหัวอีก เฝ้าระวังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุการณ์สลดอาทิเช่น รถบัสไฟไหม้จะมีมาก อย่าอยู่ในความเคยชิน ต้องพัฒนาการตรวจสภาพก็ใช่ และกฎระเบียบไฟเขียวไฟแดงด้วย รถไฟฟ้าคือระบบที่ต้องแก้ไขอีกเยอะ ย้อนคำทำนาย โหรบุษริน ดาวพฤหัสจร เข้าราศีธาตุดิน เตือนระวังแผ่นดินไหว สึนามิ จากกรณีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ โดยมีศูนย์กลางที่ประเทศเมียนมา ขนาด แปดจุดสอง ความลึก สิบ กิโลเมตร สร้างผลกระทบรู้สึกสั่นไหวในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และกรุงเทพมหานคร เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคม นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ทำนายชะตาดวงเมืองไว้เมื่อ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน และมติชนออนไลน์ โดยเผยถึงทิศทางดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ตามบรรยากาศการโคจรของดาวพระเคราะห์ สิบ ดวงที่โคจรอยู่ในจักรวาลรอบโลก จะเป็นตัวบ่งชี้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดวงเมืองจะดีเรื่องของเงินตอนต้นปี แต่ปลายปีนั้นก็จะตกดาวใหญ่ย้ายสี่ดวง มีพฤหัสวงเล็บห้า เสาร์วงเล็บเจ็ด อังคารวงเล็บสาม ราหูวงเล็บแปด ซึ่งจะเดินวิปริตทั้งสี่ดวง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การโคจรของดาวพระเคราะห์โคจรวิปริตอยู่สี่ดวง โดยเฉพาะดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่ หรือดาวพระเคราะห์หลัก ซึ่งจะทำให้เกิดผลกระทบดีร้ายกับบ้านเมือง และดวงบุคคลสำคัญของบ้านเมือง โดยเฉพาะผู้บริหารประเทศ นักการเมือง เรียกว่าต้นปีดี ปลายปีร้าย ลัคนาดวงเมืองอยู่ในราศีเมษ ดาวพระเคราะห์หลักคือ ดาวพฤหัสวงเล็บห้า เป็นหัวหน้าฝ่าย สุภเคราะห์ และคอยให้คุณแก่ดวงเมือง โคจรถอยหลังในเรือนกระดุมพระ เรือนการเงินหรือหลักทรัพย์ ขณะที่ดาวพฤหัสวงเล็บห้า โคจรถอยหลังตั้งแต่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงปลายปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเงินของประเทศจะต้องอ่อนตัวลงไปบ้าง และโคจรย้อนกลับ โคจรเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเคราะห์หลักอีกดวงหนึ่งก็คือ ดาวเสาร์วงเล็บเจ็ด เป็นหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์ ก็โคจรถอยหลังและโคจรเดินหน้าในเรือนลาภะวงเล็บ ราศีกุม ลาภะแปลว่าผลประโยชน์หรือผลกำไร สำหรับภัยธรรมชาติให้ระวังแผ่นดินไหว เพราะดาวพฤหัสวงเล็บห้าจรเข้าราศีพฤษภ เป็นธาตุดินและให้ระวังลมพายุแรง รวมไปถึงสึนามิ ส่วนน้ำท่วมจะมีบ้าง อาจารย์บุษรินทร์กล่าว